กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงั
สวัสดีคร บพี่น้องครับผม
ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโดย
ตอนนี้เฮามาเบิ่งอันโรงงานสัมพ่อว่าเสียบี้หายไปไส
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
วังเทเว่นกับบ่เห็ด
ไผ
นี่
เอา
สอบงานเขา
อ้าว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 งานเข่าแล้วไม่น้อย งานยังเกาะที่บี้มาจัดได้ก่อนมึงนึง
แต่เว้นกับบ่เอิญบ่เห็ด
เออ
พ่อไก่ปุ๊บมาแม่มาแม่มาแม่
เออ
เฮาเลยบ่ได้ทำมาหากินเฮาซ้ำ
อ้าวขอบคุณมากครับป๋า
ใจเย็นโอ้ยใจเย็นโอ้ย
พ่อยังออกมาเป็นแต่นาทีเดียวป่ะ
โอ้ละขึ้นก่อนได้ฝากเอา
<laughs> เร็ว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 
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนครับที่ ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ
เบิ่งไล่เด้อเบิ่งไล่เด้อ น้องน้อย เบิ่งไล่เด้อโอนคำมาไว้ เออ อันใหม่ได้
งานเผา
อันใหม่ได้
ไอ้
บ่
บ่ได้ขอโทษไอ้หลายๆ
เดี๋ยวนะ พอไปไทยศรีสะเกษแล้ว
เฮ้ย
งามตระการเหลือล้น
ดีครับ
คนใดกาลือ ผ่านกายว่าเพลงเอ่ย บอกเคยเสื่อมมนต์ขลัง เสียงซ้อดังยังบรรเลง เพราะเป็นเลขอีสานใต้
ปาด
มือนี้จะตกแต่งให้ นำมาโชว์ให้ได้มวน ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ขอเชิญชวน มิตรหมอแค้นแฟนไก่ไก่ ขอให้ได้มวนยินเด้อ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
คนหลายครับพี่น้อง โพดแล้วโพดแล้ว คนเป็นหมื่นเลยครับเนี่ย โอ้
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสาน
วันนี้มาในชุดสีทอง ว้าว สู่เขาเด้อ ให้กำลังใจอยู่
ต้องพอบี้
โอ้ย ครับผม ใช้นี่ก็พอแล้ว
ปากกาใจจากหนึ่งบ่ เอาอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเฮ้า
สวยบ่หลานคุณย่า สวยมาก
โอ้วันนี้สวยนะวันนี้สวยนะ
วันนี้พี่ขึ้นฉากสี่จ้า
เราไม่ได้เจอ
เออจ้า
ไปลูกมันหมาน ไปมันหมานมันหมาน
ไปจ้ะไปนอน ของเรา ในเมือง
มันนี่ที่หลังคือออกมาแล้วแท้
เออ
มาเร็วเด้อค่ะ
มาเร็วเด้อ
ออกมาเร็วเจ๊
ไปไปไป
สุดตัว มันนี่ชิว
เอาพ่อโจไปใส่
เล่แล้ว FC มา
ใส่เสื้อขาวใส่เสื้อขาวจ้อยๆบางๆเลยลูก
โอ้ย
พ่อไปพ่อ
เออแล้วกระเป๋าหนูอยู่ไหน
พ่อโจ
เออ
โจพ่อจอย
ไป
แห้งวังเป็นวังเป็นวัง
เลยครับหนัง
ไป
ไปคุยกันเรื่องหนังวันนี้ สุดยอดอีหลี
ไปนอนสัตว์
ครับเนี่ย
มื้อนี้ คอยเจ้าว่าคอยสวยบ่
ใ
ซาจะได้ไปนอนห้องแอร์เธอหนึ่งสวยแล้วเศร้า ฮ้อนฮ้อนแอร์ตาย เพราะว่าที่โพสต์ได้แต่ว่า เขาเซาให้ไปบางเที่ยง
แต่ว่าแอร์ห้าง
แอร์ห่างฮ้อนแต่นอนพื้นแหมโอ้ย
วันเดียวดันออกเสียงต่ำก่อนมันดัน
เพื่อนน่ะ เฮ้ย
โอ้ยแม่เดียวก็ได้
แม่ เอา กระเป๋าอยู่ไหนอ่ะ
แมวล่าแมวล่า เมื่อไรใกล้เมื่อไรใกล้
มันหาไม่
อีหมอนอิงมาท่านบ่ล่ะ ที่ไหน
วันนี้พี่หมอนอิงติดไทย MV มาไม่ทัน เพิ่นไปไทย MV มื้อนี้บ่ทันแล้วเพลงพี่ดอก
เขาอัดฉีดไม่เลยเด้
ว่าจังได
ฮะ
ไปผมบ่ได้ฟังในคลิป
ถ้า1,500,000 วิว ทอง2 บาท ต่อวันถ้า2
พี่
ล้านวิวทอง3 บาท เอาสิ
ยอดเลย
เอาสิ
ฝากพี่น้องครับเข้าไปให้กำลังใจกันหลายๆครับภาชนะใดใจดำวันที่ 26นี้นะครับ
แม่ 26 ไปไปลูกไป
ค่อยเดินลูก
ระวัง โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หลาแป้งมาเร็วเร็วหลางามเร็วอย่าตกใจหลา แม่ก็ได้ ไอเสียมันก็เรียกคือให้ ก่อน
มือนี่สังทองเนาะออกสายได้มือนี่
ฉากซี่จ้ะ
แม่สากสี่
เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้าชายและเจ้าหญิง
ใช่แล้วเจ้าหญิงเจ้าแม่ เจ้าแม่
ปังปังปัง
ปังปังปังนะพี่เต้า
ของพ่อบี้ของพ่อบี้ พ่อบี้เขียนมาอะไร
พี่บอลไปไทยเอ็มวีเป็นผู้ใดก่อนลูก
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ